เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona ครับ Exsior 2.0 สภาพดีครับ สวยกิ๊บเหมือนใหม่เลยทีเดียว คันนี้ปี 97 นะครับ สีสันภายนอกสวยงาม 90%นะครับ เครื่องดีความร้อนปกติเกียร์ธรรมดาเข้าชิดทุกเกียร์ รถไม่เคยชนหนักนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ซอกมุมตะเข็บสวยๆครับ ช่วงล่างดีนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดัง คันนี้ยางดีด้วยนะครับ ยางดอกเยอะ แม็กขอบ 15 ครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ มี ABS มี Airbag ให้ด้วย ภายในก็สวยงามนะครับ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับคันนี้ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ วิทยุ CD USB รถไม่เคยแก๊สนะครับ คันนี้ราคา 59,000 บาทครับ ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ กับตัวรถสภาพดี พิกัดดูรถอยู่ที่พิจิตรนะครับ ถนนสระหลวง ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้นะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยว เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ